สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ไปท่าน้ำนนท์มานะคะ ก็เลยถ่ายภาพหอนาฬิกามานะคะ แล้วก็เห็นว่า อ่า ภาพก็สวยดีนะคะ ก็ได้บรรยากาศนึกถึงอดีตสมัยก่อนเนี่ยที่บ้านจะเลี้ยงไก่ จะเลี้ยงไก่แบบปู่ย่าตายายเขาเลี้ยงไก่นะคะ แล้วก็ ปู่เนี่ย จะหวง หวงไข่ไก่มาก มากมากเลย ปู่เนี่ยเขาจะเป็นน้อง น้องของย่าของย่านั่นแหละประมาณนั้นนะ แล้วเขาก็ไปธุดงค์ไปธุดงค์กันเป็นร้อยคนแล้วกลับมา ก็จะมีสิ่งต่างๆที่มาจากป่ากลับมาด้วย ก็เลย มาแล้วก็มีอาการแปลกเปลี่ยนไป เขาบอกว่าไปธุดงค์ร้อยคน กลับมาประมาณเจ็ดคนหรือแปดคนนะคะ ประมาณนี้ไม่เยอะ เหลือรอดกลับมาไม่เยอะสมัยก่อนก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น พอกลับมาปู่ก็จะมีอาการแปลกๆ แต่แม่นยำมากนะคะ ก็เลี้ยงไก่หวงไข่ ใครขอซื้อก็ไม่ให้ ขนาด ลูกหลานจะกินยังไม่ได้กินเลย เขาเก็บไข่ไก่ไว้สองปี๊บ จนมันเน่าอะค่ะ เน่าแล้วก็คัดแยกกันออกมาก็ได้ไม่กี่ใบ ได้ไม่กี่ใบค่ะ ก็ ก็ยังจำอยู่คนมาขอซื้อนะคะ ไข่ไก่สองปี๊บอะค่ะ ไม่ยอมขายให้ใคร นี่คือผลจากการไปธุดงค์แล้วกลับมารอดชีวิตกลับมา แต่ก็มีสิ่งแปลกๆนะคะ ก็ จำได้ตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ ก็เลยถ่ายหอนาฬิกา แล้วก็ไก่มา สมัยก่อนใช้ไก่ปลุกใช่ไหมคะ สมัยก่อนใช้ไก่ปลุก แต่ปัจจุบันเนี่ยมนุษย์เก่งขึ้นก็ผลิตนาฬิกาประดิษฐ์ เริ่มแรกคือการประดิษฐ์นาฬิกาก่อน แล้วก็พอประดิษฐ์แล้วได้ผลว่าเออนาฬิกานี่ใช้ได้เดินตรง ก็มนุษย์ก็เปลี่ยนจากการประดิษฐ์เป็นผลิตนะคะ จากประดิษฐ์เป็นผลิต ผลิตหรือผลิต <laughs> ประมาณนี้ไม่ผิดเนาะ โชคดีมีความสุขนะคะ ปลอดภัย ขอให้โชคดีมีเงินใช้ร่ำรวยนะคะ มีเงินเก็บด้วย สวัสดีค่ะ